สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าสะพายทรงเอามาที่ผลิตจากหนังท้องจระเข้ไซส์มินิมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะสินค้าเข้ามาใหม่ล่าสุด งานสวยแฟชั่น ทันสมัย เรียบหรู ดูดี และหายากที่บอกว่าหายาก เพราะว่าพี่ๆไซส์แบบนี้จะต้องมีข้อจำกัดในการผลิตเยอะมากเลย ถ้าเป็นจระเข้ตัวใหญ่ผืนใหญ่ ยากที่ทุกโรงงานจะผลิตไซส์นี้ให้ จะต้องมีจระเข้ที่มีผืนหนังประมาณนี้ อายุประมาณนี้แล้วลงไซส์ขนาดนี้ได้พอดี นานๆพี่ๆจะได้เห็นไซส์แบบนี้สักทีหนึ่งที่ผลิตจากหนังท้องถูกต้องไหมจ๊ะ และที่สำคัญราคาจากน้องเอ๋นั้นก็ถูกตาแตกด้วยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวน้องเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคานะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ทุกคนค่ะขนาดความกว้างวัดจากซ้ายมาขวาที่ก้นกระเป๋าจะอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ ส่วนวัดจากฝั่งซ้ายมาถึงฝั่งขวาบริเวณที่กว้างที่สุดนะคะ คือกลางลำตัว หน้าหนังเนี่ยกว้างถึงสิบเออกว้างถึงเก้านิ้ว อีกทีนะคะพี่ๆค่ะก้นกระเป๋าเจ็ดนิ้ว บริเวณที่กว้างที่สุดอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ ส่วนสูงของกระเป๋าใบนี้ อยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ความหนาก้นกระเป๋าอยู่ที่สามนิ้วนะคะ พี่ๆค่ะท้องจระเข้สวยมาก แล้ววางกลางลำตัว วางตำแหน่งที่เปลืองหนัง แล้วก็เป็นตำแหน่งที่แพงที่สุด แล้วก็เป็นตำแหน่งที่สวยที่สุดคือวางกลาง center ให้นั่นเอง แล้วด้านหน้านั้นมีลวดลายอย่างไร ด้านหลังก็มีลวดลายแบบนั้น การจับคู่ด้านหน้าด้านหลังให้ได้สวยงามนั้น จะต้องอาศัยช่างวาดหนังที่มีประสบการณ์ แล้วก็ต้องมองงานได้แบบเฉียบขาดด้วยนะคะ งานตัวนี้นะคะพี่ๆค่ะเชิญชมความสวย งานตัวนี้ ราคาอย่างต่ำๆทั่วๆไป หาดูได้เลย หลักหมื่นเนี่ยไม่มีแน่นอน เพราะว่าขนาดขาเรียบลายเกร็ดมังกรเนี่ยที่น้องเอกเคยเจอก็ฟาดเข้าไปหมื่นกว่าบาทแล้ว ถ้าเป็นหนังท้องแบบเนี้ย หูหิ้วสายสะพายก้นกระเป๋าแบบเนี้ย โอ้ พี่ๆขาอย่างน้อยๆต้องมีสามหมื่นบาท อย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีสามหมื่นบาทนะคะ ดูด้านในค่ะซับในผลิตจากหนังหนังวัวแท้นะคะ พี่ๆขาดูด้านในค่ะ ด้านในเป็นหนังวัวนะคะอ๋อไม่ใช่ ด้านในเป็นหนังแกะ โอ้ตายแล้ว ตัวมาใหม่ทุกคนค่ะ ตัวมาใหม่ซับในเป็นหนังแกะ ผิวสัมผัสเวลาจับหลับตาเนี่ยรู้เลยมันจะมีความนุ่มละมุนที่มือหนังวัวหนังแกะ ถ้าคนไม่มีประสบการณ์แยกไม่ออกนะคะ แต่ถ้าพี่ๆได้สัมผัสพี่พี่ๆจะรู้ถึงความแตกต่าง หนังแกะกับหนังวัวเนี่ยแตกต่างกันที่ความนุ่มนะคะะถ้าหนังแกะด้านในจะนุ่มมากสำหรับรุ่นนี้นะคะ ทางโรงงานใส่หนังแกะเข้ามาให้ ราคาจริงๆน้องเนี่ยหลักหมื่นเนี่ยเอาไม่อยู่หรอกพี่ๆน้องเอ๋จัดให้ในราคาที่ถูกที่สุดโรงงานก็ไม่กล้าไม่กล้าที่จะขายเท่าน้องเอ๋ด้วย น้องเอ๋จัดให้ในราคาพิเศษ สา พันห้าร้อย บาทเท่านั้น สีดำน้องเอ๋รับได้แค่สามใบตอนนี้ ดูนะคะสามใบแล้วคือสวยทุกใบในราคา สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ พี่ๆดูนะสวยทุกใบเลย ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ แคปภาพแล้วทักแชทได้เลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลย และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลยนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะจ๊ะ สีดำคือสวยมากทุกคนค่ะ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นต่อไปนะคะน้องเอ๋จะให้ชมเป็นสีน้ำเงิน มีใบเดียว โอ้ยสีน้ำเงิน เข้ากับสีชมพู สวยจังเลยค่ะ เดี๋ยวใช้งาน แบบใส่สายสะพายให้ดูน่ารักตะมูตะมิมากๆเลยนะคะ สีน้ำเงินมีใบเดียว ตัวสายสะพายนะคะ ก็ผลิตจากหนังจระเข้ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ แล้วก็เป็นสายเข็มขัดสามารถปรับระดับได้สาวๆตัวเล็ก หรือว่าตัวสูงกว่าน้องเอกก็สามารถปรับให้เข้ากับสรีระได้เลยนะคะ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆค่ะ อ๋อ สวยคนค่ะสีน้ำเงินคือสวยมาก ถ้าพี่ๆได้ไปพี่ๆจะไม่ผิดหวัง เป็นงานที่แบบไม่ว่าพี่ๆจะเอาไปเข้ากับเสื้อผ้าชุดไหนก็สวยน่ารักตะมุตะมิมากเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูสีน้ำเงินกันแบบใกล้ๆนะคะ พี่ๆค่ะ ว้าว สีน้ำเงินดูจากลวดลายแล้วรู้เลยนะคะว่าเป็นจระเข้ตัวใหญ่อ่าลวดลายใหญ่นะคะ พี่ๆค่ะ หนังสวยล่องสวยนะคะ วางกลางลำตัวดูก้นกระเป๋าดูสายสะพายนะคะ หูหงหูหิ้ว แม้แต่ตัวหางซิปตรงเนี้ยก็ใส่หนังจระเข้ให้ด้วย โอ้โห ซับใน โอ้โหนุ่มมาก ผิวสัมผัสนุ่มมากจริงๆ ด้านในเป็นหนังแกะนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ ว้าว สีเขียวสด โอ้ยสวยมากค่ะ สีเขียวสดก็มีแค่ใบเดียวนะคะ งานมาใหม่ พี่ๆขาน้องเอ๋เนี่ยไม่ได้อัปเดต บ่อยๆ ไม่ได้มีสต็อกนะคะ เพราะว่ามันไม่มีวัตถุดิบ ซึ่งวัตถุดิบพี่ๆก็รู้ว่าหนังจระเข้เนี่ยมีต้นทุนในการผลิตที่สูงมากๆ และก็ต้องใช้ระยะเวลาในการรอคอยใช่ไหมคะ อยู่ดีๆ วันนี้อยากได้ พรุ่งนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะได้เลยทันที จะต้องอาศัยการเจริญเติบโต การเลี้ยงดู การผสมพันธุ์ต่างๆ กว่าจะได้มา มันไม่ได้มาง่ายๆนะคะพี่ๆค่ะเนี่ยอย่างที่น้องเอ๋เนี่ยกว่าจะได้มาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นหลายๆท่าน ทักมาหาน้องเอ๋หลังบ้าน แล้วน้องเอ๋ต้องตอบคำว่ากราบขออภัยด้วยนะคะ สินค้ารุ่นนี้หมดแล้ว เยอะมาก หลายๆท่านที่เคยเจอจะรู้ว่าน้องเอ๋พูดจริงเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ดูสีเขียวนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ใส่มือถือเข้าของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยไม่เหมาะสำหรับท่านที่มีสัมภาระเยอะนะคะ แต่พี่ๆจะเอาไว้ถืออวดถือโชว์ถือใช้งานถือออกงานไม่มีปัญหาเลยค่ะ พี่ๆค่ะสวยน่ารักมาก พี่ๆดูนะคะ สวยน่ารักมากลวดลายโอ้ยลายสวยค่ะล่องลึกค่ะ เป็นงานย้อมที่สีสวยซึมลึกทะลุถึงเนื้อในโอ้โหดูก้นกระเป๋าสีเขียวอ่อน สวยค่ะเขียวสดนะคะด้านในนะคะต้นทุนสูงทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในรอบนี้จัด ซับในหนังแกะให้นะคะหนังนุ่มมากเลยค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ โอ้ยสีต่อไปน่ารักมากเลยค่ะเป็นสีแดงสดค่ะอุ้ยทุกคนค่ะ สีแดงสดสวยมากเลยนะคะสีแดงสดน้องเอ๋รับได้ทั้งหมดสามใบค่ะพี่ๆค่ะ สามพันห้าร้อย บาทนะและทุกออเดอร์ก็จะมีของแถมให้เหมือนเดิมนะคะของแถมช่วงนี้เป็นพวงกุญแจหนังงูนะคะพี่ๆค่ะช่วง ขออภัย ขอไปค่ะของแถมช่วงนี้นะคะก็จะเป็นพวงกุญแจหนังงูเอาไปห้อยกุญแจรถกุญแจบ้านรับรองได้เลยว่าน่ารักมากๆทำยากผลิตยากแล้วก็มีต้นทุนที่สูงด้วยนะคะต่อไปนะคะน้องเอ๋ให้ชมสีแดง น้องเอามาไซส์มินิสีแดงสดแต่ละใบดูไม่ยากว่าจะเป็นของแท้หรือของปลอมพี่ๆค่ะอันดับแรกถ้าเราไม่เห็นของจริงเราก็ต้องสังเกตด้วยตาเปล่านะคะแต่ละใบน้องเอ๋มีลวดลายที่ซ้ำกันไหมถ้าลายซ้ำกัน คือปลอมนะคะคือมาจากแม่พิมพ์ของแท้ตามธรรมชาติต้องไม่เหมือนกันเลยแม้แต่ใบเดียวถ้าเหมือนกันเมื่อไหร่ปลอมทันทีอันนี้พี่ๆจะต้องตรวจสอบให้ดีทุกที่ด้วยนะถึงแม้ว่าพี่ๆอาจจะไม่ได้ยังไม่ถูกใจสินค้าที่ร้านน้องเอ๋ก็ไปซื้อที่ห้างก็อย่าโดนหลอกนะเพราะว่าน้องเอ๋เห็นจระเข้ปลอมที่ห้างเยอะมากที่ห้าง นะคะจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือมีความน่าเชื่อถือแต่บางครั้งเนี่ยคือสามารถสร้างความน่าเชื่อถือได้ลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยเวลารับงานตัวเนี้ยไปขายบนห้างมีมีคนรับงานน้องเอ๋ไปแสดงสินค้าทั่วๆไปนะพี่ๆนะแล้วเขาก็ขายดีมากตามงานต่างๆเพราะว่าคนในประเทศไทยที่ยังไม่รู้จักน้องเอ๋ก็มีอีกเยอะนะคะแล้วจากประสบการณ์น้องเอ๋ที่เคยเดินห้างน้องเอ๋ก็จะพบว่ามีจระเข้ปลอมอยู่บนห้างเยอะมากแล้วคนขายก็จะบอกว่าเป็นของจริงบางทีคนขายอาจจะไม่รู้ก็ได้นะอันนี้น้องเอ๋ก็ บางทีเขาดูไม่เป็นเนาะเขาก็คิดว่าบนห้างเนี่ย ลูกค้าก็คิดว่าบนห้างเนี่ยมีความน่าเชื่อถือหรือบางทีคนขายอาจจะไม่มีความรู้ไปเจอแบบเอาหนังวัวไปอัดลายมาอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ทราบก็ได้น้องเอ๋เห็นมาหลายครั้งแล้วที่บนห้างมีจระเข้ปลอมแล้วคนขายแจ้งว่าเป็นของจริงเพราะฉะนั้นน้องเอ๋จึงให้ข้อมูลเวลาดูจระเข้จริงจระเข้ปลอมอะตลอด นะคะพี่ๆขาเออเพราะว่า เออเพราะอยู่ไอ้คำว่าบนห้างเนี่ย มันทำมันสร้างความน่าเชื่อถือได้ไม่น้อยอันนี้ก็ต้องยอมรับพี่ๆต้องระวังนะอย่าอย่าให้ความน่าเชื่อถือมาบดบังความถูกต้องนะโอเคนะทุกคนนะดูค่ะดูสีแดงว้าวของจริงคือสวยมากนะคะทุกคนค่ะชอบลายเล็กหรือลายใหญ่บอกได้เลยนะคะสวยทุกใบอย่างแน่นอนค่ะสีแดงอ่ะเดี๋ยวน้องเอ๋เปิดให้ดูด้านใน น้องเอ๋เปิดให้ดูด้านในนะคะ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ราคาถูกมากค่ะ ต่อไปค่ะสีสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวมรกตว้าวสวยมากเลยค่ะพี่ๆค่ะ ราคานี้ก็หาไม่ได้แล้วนะคะ อยากจะบอกกับพี่ๆว่าโรงงานผู้ผลิตเองเนี่ยส่งรุ่นนี้ออกก็หมื่นกว่าบาทแล้ว ราคาที่เขาส่งก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะคะ แล้วน้องเอ๋ก็ส่งให้กับพี่ๆในราคาพิเศษเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น น้องเอ๋เนี่ยเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ได้ในราคาที่ถูกที่สุดอย่างแน่นอนนะคะ พี่ๆค่ะดูสีเขียวค่ะ ดูใกล้ๆเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ พี่ๆค่ะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ งดงามจริงๆค่ะสะพายข้างหรือ cross body นะคะ สวยน่ารักใส่มือถือใส่ข้าวของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อย ไม่เน้นไม่เน้นจุของเยอะนะคะ สวยทั้งหูหิ้วสวยทุกตรงอ่ะ ด้านหน้าด้านหลังสายสะโพงสายสะพายด้านใน รวมไปถึงก้นกระเป๋าพี่ๆขาวางกลางลำตัวได้ center อย่างดี น่ารักที่สุด สามพันห้าร้อย บาทสนใจย้อนหลังทักแชทมาได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยค่ะ แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ